เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้แล้วนะ เวลาคนมาเราก็ ติดกับดักใช่ไหมเราก็จึ๊กเข้าไปเต็ม
จิกเต็มเต็มเลยนะวางกับดัก
Let's get you back out there.
แล้วยิงเลือดศัตรู
ปล่อยให้มันมา นี่เดี๋ยวดูก่อน นี่ครับยิงมั่วไป ยิงมั่วไป นี่คือเทคนิคการเล่นจังแรด
Dich.
รถฮอก
<laughs> ยังหา
รถฮอกโดนลุมมาช่วยไม่ทัน อะไรเนี่ย โอ้มาด้านหลัง
มาฮิวดิ มาฮิวข้าน้อยดิ
โอ้ย
เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด
Get you back out there.
ไปมาด้านหลังหน่อยช่วยด้วย
I'm here.
โดนโซเจอร์ตาม วาร์ปนั่นไง เร็วเร็วฆ่ามัน มันจะฆ่า มันจะฆ่าเรา มันจะฆ่า support ก่อน โอ้ย มันจะฆ่า support หนีหนีหนี มันจะฆ่า support นะ
เออ
หนีตาย ช่วยด้วยนั่น ไม่ทัน
โอ้ย จังแรดมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ทันละ
Let's get you back out there.
Hello, I'm behind you.
I'm taking care of you. I'm with
เดี๋ยวเราไปฮิวเพื่อน ขอทำสมาธิแป๊บ เราต้องคุ้มครองเพื่อน แล้วตัวแท้ง ตัวแท้งสำคัญเลยนะ โอเคนติได้แล้ว ไม่ต้องกลัวตายเพื่อนเพราะข้าจะชุบเอง
Heroes never die.
แล้วคือคือคือ
อืม อืม
เฮ้ยรถทางไหน มองไม่เห็น
จากข้างบน อย่างน้อยก็รอดนะ
แต่ก็ไม่ตายอุ้ยไมไซส์ไมไซส์ตามมาแล้ว ไมไซส์ตามมา ขอหนึ่งขอรีเจนเลือดแป๊บนึง
ฮิวหน่อย
อยู่ในบ้านมาอยู่ในบ้านก่อน
ฮิวจะรีเจนแน่
ขอรีเจนรีเจนเลือด
เรียบร้อยครับ
ตัวแทงห้ามตาย นี่คือปัจจัย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนจะระเบิด
เออเฮือโดน ระเบิดจังแรป
โอ้ยมังกร เฮ้ยมันไม่รอดไม่โถเอ้ย
Helden sterben.
งงแป๊บทำไมไม่รอด
ว้าวเฮ้ย เฮ้ย ช่วยหน่อย ไปกันไม่ได้
Back to square one.
เปลี่ยนแล้ว
เงียบยิงข้ามหัวเลยเนี่ยยิงข้ามตึกได้ไหม ได้ได้ทำได้นะ
จะโดนยิงแล้ว
นี่เป็นโดน
ไม่ อย่ายืนอยู่นิ่ง อย่ายืนนิ่ง อย่ายืนนิ่ง เดี๋ยว ใครอยู่ไหน
ฮัลโหล จังแรดปิวไปนู่น
ฮัลโหล ฮัลโหล นั่นใครอยู่นั่น ใครอยู่นั่น โอ้โห โอ้โห อ้อมหลังเหรอ เดี๋ยว มีคนอ้อมหลังดูด้วย เห็นใช่ไหม อยู่ไหนฮะ What หายไปไหน อยู่นี่นี่เอง หนี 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 อยู่อยู่
เดี๋ยวคนอ้อมหลังก็จะมาติดกับข้าน้อยเองนั่นแหละไม่ต้องกลัว
โอเคเยี่ยม ถือว่าดี อีกแค่สี่สิบหกวิ กลัวมันอันติยัง เดี๋ยวอยู่ทุกคนอันติ แล้วเราวงแตก สามสิบวิ
โอเค
นั่นไง อันติแล้ว รอด อุ้ย รอดได้ไง
ฮ่าฮ่า ไม่มีใครโดนเลย
เขาเรียกว่าเปล่าประโยชน์ มากมีอันติแล้ว เดี๋ยวถ้ามันมาบุกก็กดอันติ รับรองว่าดี ไม่ ไม่ทันแล้วจ้า ล้อมาเขาเรียกว่า พลิกเกมเลย ตัวซับตายเลย โอ้โห ดีว่าเขาอะไร ไม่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  เอ้ยเฮ้ยจะโดนยึดแล้ว ทำยังไงดี
บ้าเอ้ย
ทำยังไงดี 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 มันเล่น มันอยู่คนเดียว เฮ้ย อยู่พอยต์ อยู่พอยต์ก็เปล่าประโยชน์ ตุ้ม ตายหมด เรียกว่าพลิกเกมเลยนะเยอะล้อ โอ้โห ดูมันตั้งป้อม หมุนหมุนเลย <laughs> ไม่แพ้เลย โอ้โห
โอ้ย
ใครได้แพ้เราเกมจังแรดแน่นอน รู้สึกว่ามันจะ พลิกเกม ใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวยิงฟรี
ไอฉากนี้
มันตั้งป้อมนี้ ใช่ มันตั้งป้อมนี้ แล้วแบบไม่ไม่มีใครเห็น
ชื่อเราเต็มๆ
แล้วชุบชีวิตอีก มันเลยยิงฟรีครั้ง ไม่มีใครเห็น โหดแท้
โอ้โห
คิวแค่หกพัน
ง้อ ไงโหวตครับ